จะได้เกิดมัน
ครับสวัสดี ยามเช้า อยู่ที่บ้านคำผงเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้กลับกรุงเทพเนาะ ตอนนี้ออกมา หาหอยครับมาเก็บหอยตอนเช้าๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณที่น้ำท่วมนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันลดแล้ว เมื่อวันสองวันยังอยู่ประมาณนี้ครับ ขอบถนนเนี่ยครับตอนนี้มันลดแล้วลดเร็วนะน้ำลงเร็ว วันนี้ จะมาหาหอยกันมาเก็บหอย จะเป็นหอยเชอรี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันไหลไปกับน้ำก็เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ก่อนเท่านี้ท่วมหมดเลยครับไม่มองไม่เห็นอะไรแล้ว เห็นไหมครับ เฉียงนาข้างหน้าเนี่ย เกือบมิดหลังคานะครับมันจะมีรอยอยู่ตรงถึงสังกะสีพอดีครับไปตรงนี้ไปปลายเนี่ย นี่นะครับแต่ตอนนี้ น้ำลดมากแล้วลดเยอะแล้ว แต่ก่อนถนนตรงนี้ก็ท่วมเหมือนกัน จากถนน ลงไปตรงข้าวนี่นะครับก็ ท่วมหัว น่าจะท่วมหัวประมาณน่าจะประมาณ3 เมตรอะ2 เมตรกว่าๆ3 เมตร3 เมตรนะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็จะหาเก็บไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูไป เก็บหอยครับเก็บหอยยามเช้าโอ้ นี่เนาะ <laughs> กำลังจูจีกันครับ โทษทีโทษที อยากหาไปเรื่อยนะครับหอยมัน เหลือบ่มีแล้วครับ หนามันลงเนาะ โอ้ย อีกเนาะ อึ๊บ เนี่ย หอยตัวใหญ่ๆ หาอย่างเก็บไปเรื่อย แน่ โอ้ ตกจ่อย <laughs> หลุดมือไปเลยนะครับ หลุดมือเลยไป ทุกคนดูกัน นกโอ้ ธรรมชาตินะธรรมชาติยามเช้า ฝนก็ไปปล่อยครับพายุเข้าเนี่ย น้ำเพิ่งลดแต่มีพายุ ลูกใหม่เข้ามานะครับเนาะเขาบอกจะประมาณวันสองวัน โอ้โหนก หากิน สบายเลยครับหอยเนาะ ช่วงนี้หอยขึ้น นกหากินสบายเลย ร่องรอยความเสียหายของน้ำท่วมครับ นาข้าว ไม่เหลืออะไรเลยประมาณตรงนี้ก็ประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์กว่าๆมั้งครับ น่าจะไม่เหลือแล้ว ไม่รอด เขาบอกหอยมันขึ้น ตอนกลางคืนฮะถ้ามาส่องฮะ จะเห็นเยอะ แต่ตอนนี้มันก็ เริ่มไม่มีแล้วครับ แต่มันก็ไม่ขึ้นนะตอนเช้าเนาะ ปกติมันก็ขึ้นอยู่หรอกแต่มันก็น่าจะไม่เยอะเท่ากลางคืนนะครับ เดินมาลองหา เล่นๆดู แต่ก็ได้ไปแล้วครับ ได้ไปเยอะแล้ว พามาชมบรรยากาศนะครับเนาะ ของน้ำท่วม ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามาชมก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ถึง 10,000 subscribe เร็วๆนะครับ <laughs> ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดินลุยน้ำไปเล่นไป หาหอย เล่นๆเจอก็เอา ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับเดินดูบรรยากาศสำรวจบรรยากาศเนาะ โอ้ตรงนี้มีครับแต่ไม่รู้มันลึกเปล่า ลงได้ปะเนี่ย ก็พอมีฮะ ถ้า ขยันเดินนิดนึง หอยสีทอง ทุกคนเห็นไหม หอยสีทอง ผมไม่ได้เอาถุงมานะครับ สงสัยจะเอาเสื้อนี่แหละห่อ <laughs> ไม่ได้เอาถุงมา โอ้เก็บไปเรื่อย หอยตัวมันเล็กนะฮะตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็กเกินไม่เอาครับปล่อย ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ <laughs> ใช่เดินไปเดินมาตกบ่อนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะตาลายเปล่า ข้างหน้านู่นนะครับก็จะเป็น ฝายเป็น ก็จะทำเป็นชลประทานนะครับ แต่มันยังสร้างไม่เสร็จอยู่ข้างหน้านู่นนะ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ไอ้คันที่กั้นน้ำเนี่ยมันแตกไปแล้ว2 รอบแล้วครับ แล้วก็สร้างใหม่ สร้างไปเรื่อยนะครับเนาะแต่มันก็ไม่เสร็จสักทีนะเพราะว่าสร้างตอนนั้นก็ฝนมาพอดีก็พังไปอีก นะ เดินเก็บหอยไปเรื่อย สองตัวเบลเลอร์เลยครับ เบลเลอร์เลยครับโอ้ สีทอง พาเลาะไปทั่วครับ <laughs> แต่ก็มาอีกไม่กี่วันแล้วครับเดี๋ยวผมก็กลับกรุงเทพแล้วนะครับแต่ผมจะพยายาม เก็บเกี่ยว สิ่งที่ได้เจอได้เห็นให้ทุกคนได้ดูนะครับขากลับก็ อาจจะแวะ ช่องจอมนะครับที่สุรินทร์นะครับดูฟ้าฝนก่อนถ้าฟ้าฝน ไม่ตกไม่ เป็นใจเงี้ยก็อาจจะแวะเข้าไปตรงชายแดนนะครับชายแดนช่องจอมสุรินทร์ แต่ต้องดูแต่จะดูก่อนว่าตลาดเขาเปิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเข้าไปแล้วตลาดไม่เปิดอีก เสียเที่ยวครับ แต่ก่อนนะครับตลาดช่องจอมเนี่ยเขาขายอาหารพวกของป่าอะไรเยอะเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังมีหรือเปล่า แต่ถ้ามีนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูโอ้โห อันนี้จะมีลูกหอยนะครับเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย ทุกคนเห็นไหม นี่ จะมีแต่ ลูกมันนะครับตัวเล็กๆเต็มเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พาทุกคนมา เดินเก็บหอย เดินหาหอยเดินชม บรรยากาศตอนเช้าๆครับของ น้ำท่วมทุ่งครับตอนนี้มันท่วมนานนะครับมันก็เริ่มส่งกลิ่น บ้างแล้วนะครับ ก็เริ่มมีกลิ่นของ พวก ต้นข้าวต้นหญ้าที่มันจมน้ำอยู่มันเริ่ม จะเน่านะครับก็เริ่มจะส่งกลิ่นหน่อยละ ยังไงก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่กด ติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดไลค์กดแชร์ได้ก็ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สีทองเลยครับโอ้โหเบลอ